ไม่ต้องถาย้อนลเยอะละที่บ้านเยอะล้วิดีโอวิดีโอจะ่วยดึงให้้วิดีโอต้อขยับตัวนี่ขยับตัวเร็วาถ่ายวิดีโอ้วิดีโอทั้งรูปนึ่บาอะไรีน่มอเดี๋ยวกาศนะครับให้กูได้จะให้วีแมนหมด ทำวีดีโอทำภาพนี่นี้หรือแม้หนีโทษหมดอ่ะต้องการข่าวข่าวเอาได้เลยเดี๋ยววันที่ยี่ห้าน่ยไม่ต้องถือไพ่เดี๋ยวแสลงข่าวโอเคโอเคมันหลับสามร้อยนี่นอนด้วยนอนด้วยเอาใกล้บ้านมีเงี้ยใกล้บ้านมอีใกล้บ้านมืีนอนด้วยอยู่นอนเต้นมีนอนเต้นเต้นเต้นแต่ถ้าให้แอบดูได้หนึ่งพันบาท พาแฟนไปมึงนอนเต็มทีแต่เจ้ามึงให้แอบ,บดูได้พันเลยโอ้ถ้า oh. ให้พี oh. ไปถ่ายวินีโอด้วยได้สองพันโอ้แต่ถจ้าให้ออกสื่อนะเว้ยไอต้องไอต้องดูเนี่ยได้โอเคนะ้ออกสื่อไม่ไหวนะ <c oughs>